แฟนใหม่เต้ยจรินทร์พรค่ะ ส่องชัดๆเต้ยกับแฟนสาวเจโต ชาวเน็ตสงสัยใช่หรือไม่ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเต้ยจริญญาออกมาเปิดเผยสถานะกับผู้กำกับหนุ่มไฟแรงอย่างเจโตค่ะ หลังตกว่ากำลังคบหากัน โดยเต้ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสถานะตอนนี้เรียกได้ว่าศึกษาดูใจกับหนุ่มเจโตไปเรื่อยๆ คือไม่ได้ขออะไรแบบกิจจลักษณะก็เรียกแฟนกันไป ถามว่าหลังเป็นข่าวพี่เขารู้สึกยังไงก็ตกใจนะทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เต้ยบอกว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ทึ่งมากที่ประเทศไทยเนี่ยโคนันเยอะมากต้องปรบมือให้รัวๆเลยนะ สำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะก็ต้องบอกเลยแล้วค่ะ หลายคนจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์และแถมยังเอ่ยด้วยว่าสำหรับเจโตกับหนุ่มเต้ยนั้นแอบหน้าตาละไม้คล้ายกันอยู่แล้วค่ะ จะเหมือนจะคล้ายกันขนาดไหนเนี่ยด้วยความที่น่าจะเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่มาติดตามรับชมกันค่ะ